สวัสดีครับพี่น้องพ้องเพื่อนทั้งใกล้และไกลทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้ดูเส้นบนลายมืออีกนะครับ เกี่ยวกับเส้นชีวิตโชคดี ใครที่มีเส้นชีวิตและลักษณะแบบที่จะ นำเสนอต่อไปนี้ ถือว่าท่านจะเป็นคนที่มีต้นทุนที่โชคดี โชคดีในที่นี้ก็คือไม่ขาดเงินด้วย ไม่ขาดการช่วยเหลือด้วย นะครับ มีลางสังหรณ์ในลักษณะของ การ เสี่ยงโชค อ่าลางสังหรณ์ในลักษณะของการเสี่ยงโชคในมือด้วยนะครับ มือนี้ละมือตัวอย่างเลยนะ จุดดูที่จุดกำเนิดของเส้นชีวิตนะครับ ชีวิตมันก็คือตัวตนของตัวเราเองเนี่ย มีลมหายใจอยู่ รู้สึกเจ็บปวดหนาวร้อนหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจนี่แหละนะครับ คือชีวิต ตำแหน่งที่ว่านี้ก็คือเนินนะครับ เนินอังคารต่ำนี่แหละ นะ ให้ดูที่บริเวณเนินอังคารต่ำก่อน ถ้าเนินอังคารต่ำเต็มอย่างลักษณะมือนี้ คุณจะมีต้นทุนที่ดี นะครับ ต้นทุนที่ดีคือชีวิตมันไม่ได้ลำบากอะไรมาก อ่า มันจะต่างกันกับคนที่เนี่ยบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเนื้อมันแวบลงไปสักหน่อยหนึ่ง ชีวิตมันจะมีคำว่าลำบากพ่วงเข้ามาด้วยแล้วนะทีนี้นะ นะครับเนี่ย แต่อยู่แบบมือนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ได้เพราะเนินมันเต็มได้เนี่ย นะเนี่ยมาแบบนี้ หรือจะต่ำลงมานิดนึงก็ได้นะต่ำลงมานิดนึงเนินเต็มต่ำลงมานิดนึงอย่างเส้นนี้ก็ได้ แต่อย่าสูงขึ้นไปมาก นะอย่าสูงขึ้นไปมากจนเกินไป สมมติอ่าสมมติว่ามันสูงขึ้นมาอย่างนี้ แต่เนิน สมมติว่าสูงมาแบบนี้นะอย่างเส้นสีแดงหรือต่ำลงมาแบบนี้
The Miracles of Numerology and Palm Reading.
มันจะไม่ดีเท่าสองเส้นสีน้ำเงินนี้ มันจะไม่ดีเท่าสองเส้นสีน้ำเงินที่ขีดให้ดูนี้ อันนี้คืออยู่ในตำแหน่งที่จุดพอดีพองามพอเหมาะ นะใครที่มีลักษณะของต้นเส้นชีวิตแล้วก็เกิดอยู่ตำแหน่งนี้ เดินอังคารต่ำเต็ม ชีวิต จะไม่ได้ลำบากมากมาย หาเงินได้คล่องได้ง่าย นะ จะมีต้นทุนของการโชคดีนั่นแหละ มีเส้นในการหาเงินได้ดีอีกทางหนึ่งด้วย เหมือนกับมือตัวอย่างนี้เจ้าของมือก็เป็นคนที่มีหนี้มีสินมาก่อน แต่ก็หาเงินใช้หนี้หมดหนี้ได้เร็ว ทั้งๆที่เส้นอื่นๆก็ไม่ได้โดดเด่นมาก ทั้งที่เส้นวาสนาก็เกิดบนเส้นสมองนะเป็นเส้นวาสนาเกิดบนเส้นสมอง เส้นวาสนาเกิด ที่เส้นชีวิต เป็นเส้นชีวิตลำบาก แต่ก็หาเงินได้คล่องได้ง่ายนะครับ เนี่ยมือซ้ายมือขวาเหมือนกันนะครับ เนื้อตัวนี้เนี่ยจะเต็ม แต่นี้อาจจะนูนขึ้นมาเต็มมาสักหน่อยหนึ่งอยู่เนี่ยอาจจะล้นล้นมาสักนิดนึงนะ อาจจะล้นล้นมาสักหน่อยหนึ่งมันก็เพิ่มในลักษณะความกล้า ความกล้าความขยันเข้ามาเยอะ เนี่ยเนี่ยถ้าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ถือว่า ไม่ไม่ไม่เข้าข่ายเท่าไหร่นะเนี่ยเส้นนี้เนี่ยเส้นชีวิตจะมาแบบนี้ เนื้อตัวนี้เต็มก็จริงนะแต่เส้นชีวิตนี้ ยังไม่เข้าข่ายนะครับคือตัวเส้นชีวิตนี้มันจะอ้อมมาอย่างนี้มากกว่า ถ้ามันจะเข้าข่ายมันจะต้องมาอย่างนี้ ของมันเอง มาแบบนี้ของมันเอง
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อันนี้ก็ไม่เข้าข่ายเนี่ยนะสังเกตมือนี้มันจะต่างกันอยู่เนี่ย อันนี้ก็ไม่เข้าข่ายเพราะว่าเส้นชีวิตมามาอยู่ตรงนี้นะ มันต้องลากผ่านบริเวณนี้มาเองของมัน มันต้องลากผ่านมาบริเวณนี้ที่เนื้อมันเต็มๆ พอดีพองาม นะครับมันจึงจะเข้าข่าย ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายนะเดินฝ่ามือเส้นชีวิตที่ดูเต็มดีนะครับ ก็เข้าข่ายในลักษณะว่ามีต้นทุนโชคลาภ ด้วยเหมือนกันว่าเส้นเนี่ย เนื้อเนี่ยมันไม่ยุบไม่แบนลง ไม่เป็นหลุมลงนะครับ เลยเข้าข่ายเป็นคนที่หาเงินได้คล่องได้เก่งได้ดีอยู่นะครับ สำหรับ เส้นชีวิตที่ เนินอังคารต่ำดูเต็ม เดินอังคารต่ำไม่ยุบมากแล้วมีเส้นชีวิตพาดผ่านสักหน่อยหนึ่งนี้จะดีนะครับ อันนี้มันก็ต้องแบบว่าต้องต้องฝึกสังเกตเอาแหละ ต้องฝึกสังเกตเอาเท่านั้นจึงจะรู้ อย่างมือนี้นะอย่างมือนี้นี่มีต้นทุนของตำแหน่งของเส้นชีวิต ที่เกิดขึ้นมา ในตำแหน่งของเนินอังคารต่ำที่เต็ม แต่เส้นอื่นๆเนี่ย ดูเผินๆอาจจะไม่ดูไม่สวย นะคือถ้ามีต้นทุนในของจุดเส้นชีวิตที่ดี แต่เส้นอื่นๆเป็นอย่างมือนี้มันจะเป็นเส้นคมๆเส้นเล็กๆนะ ถ้าดูเผินๆเนี่ยจะดูไม่สวยแต่ระดับธุรกิจที่เขามีครองตำแหน่งร้อยล้านอยู่ทุกวันนี้ เพราะอะไร ก็เส้นต่างๆนี่มันจะให้ความละเอียด มันจะมารับมันจะมาสลับกัน นะครับมันจะมาสลับกันในลักษณะฉีก ขึ้นในเนินสำคัญ อ่าขึ้นในเนินสำคัญ ดูทุกเนินดูทุกเส้นเลยนะ ไม่ใช่แค่ว่ามาดูแค่จุดนี้จุดเดียวนะดูทุกเนินดูทุกเส้นดูทั้งฝ่ามือแหละ มันจึงจะได้คำตอบ นะครับอย่างมือนี่เนินกว้างเนินกว้างเนินต่างๆนี่กว้างดีเส้นเล็กๆคมๆนะมีลักษณะเบี่ยงรับกันไปแต่ละจุดแต่ละจุด เลยทำให้เจ้าของมือนี้ก็มีเงินมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงดีมาก ทุกวันนี้ นะครับดูต้นทุนของเส้นชีวิตดีๆนะครับ ถ้าเนื้อไม่ยุบไม่ลึกลงไปแล้ว ชีวิตมันก็ไม่ลำบากมากนั่นแหละมันมีต้นทุนโชคดีซ่อนอยู่นะครับ